เนื้อใหม่ใช้ให้อาหารสิงโตแสดงให้เราเห็นว่าเจ้ามีอะไรดี นี่คือแถบ HP ของเรา และนี่ก็คือแถบ HP ของศัตรูน่าจะเป็นสีแดงใช่ไหม นี่อ่ะฮะ รู้แล้วอันนี้ <coughs> การเคลื่อนไหว โอเค เข้าใจแล้ว กับถอยหลังเพื่อป้องกัน เพื่อบล็อก กระโดด นี่ปุ่มกระโดด และนี่ก็คือการโจมตี ตีปกติหรือเปล่า อันนี้ก็ทักษะ โอเค ชัดเลย สีแดงตีปกตินะ ผู้ อันนี้เราปล่อยไฟฟ้า เจ๋งเจ๋งเจ๋งลุงหนวดเจ๋งอยู่ เจ้าหนวดปะทะหนวด <coughs> แล้วทำไมมันตายง่ายจัง การต่อสู้ครั้งต่อไป เตรียมตัวไว้ให้ดี หมอผี เตรียมตัวตายซะ <coughs> ข้าไม่ตายหรอก โอ้ HP มันเกือบ 90,000 90,950 เป็นไปไม่ได้ มันเยอะเกินไป เราจะสู้มันยังไง <coughs> หลบก่อน เผื่อมันปล่อย skill โอ้ เราตีมันไม่เข้าเลยนะ <coughs> เราตีมันไม่เข้าเลย เราตีไม่เข้า แถมเรายังติดสถานะอะไรเนี่ย อู้ มันติดแค่หอยทาก แต่เราติดหยดน้ำ มันก็น่าจะเป็นหยดเลือดหรือเปล่า ไม่ พ่อ ถึงในนี้มันจะเขียนว่าพ่อไม่ก็ตาม 10 ปีต่อมา ได้เวลาล้างแค้น ตัวละครผมเลย เราต้องหน้าตาเหมือนพ่อใช่ไหม แต่ว่าเอาตัวไหนที่มันดูตลกดีกว่านะ แต่ผมเลือกหน้าตาเหมือนพ่อแล้วกัน <coughs> อัศวิน อาวุธและเกราะหมอนี่แข็งแกร่งนัก skill ก็เหมือนที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับ พุ่งใส่ศัตรู สนามไฟฟ้าก็มันปล่อยไฟฟ้าก็เจ๋งแต่ผมว่าไม่ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม K1440 นะครับ กับเกมที่มีชื่อว่า Tiny Gladiator นะครับผม ซึ่งผมก็จะมาเลือกคลาสก่อนในเกมนี้ เป็นการเริ่มต้นของการผจญภัยของเจ้าหนุ่มน้อย ซึ่งมันก็ไม่น้อยเท่าไหร่มันแก่มาก <coughs> อันนี้เราพลหอกโจมตีระยะไกล มี skill กระโดดถอยหลัง มือสังหาร ดาบ2เล่ม สร้างความเสียหาย2เท่า โว้เจ๋งน่าลองนะตัวนี้ เจ้าตัวนี้ผมยังไม่มีเพชรเลยตั้งแต่เล่นมา เอาผมชอบ damage แรงๆ แล้วก็กระโดดเงาไปโผล่ข้างหลังเขา อ่ะ <coughs> เป็นมือสังหาร ดูซิว่าสีผิวจะเป็นแบบโอ้หนวด ผมชอบหนวดขาว <coughs> สีนี้ใช้ได้นะ ดูหล่อเท่ <coughs> ชื่อว่าอะไรดี เคละกันนะ <coughs> K1440 v2 เหรอ <coughs> ชื่อนี้ก็ใช้ได้นะ K1449 ไม่ 000 แล้วปุ่มพิมพ์มันอยู่ตรงไหนล่ะเนี่ยอ๋อตรงนี้เองเหรอ ไป <coughs> การผจญภัยของเราเริ่มขึ้นแล้ว อนุญาตไปเลย บทฝึกสอนจบแล้วขอบคุณ อ่ะแค่นี้เหรอ อ่ะแล้วตัวนี้คือมันอาวุธมันใช้แค่นี้จริงเหรอ แล้วดูเราจะเอาอะไรไปสู้มันอ่ะเราก็มีดไม้เหมือนกัน อ่ะ อ่ะ <coughs> อ่ะกระโดดซับ แล้วดูมันถึกกว่าเรามันน่าจะเป็นตัวถือดาบมันน่าจะถึกนะอัศวิน ส่วนเราเป็นตัวตีแรง ถอยหลังเพื่อบล็อกใช่ไหมบล็อกได้อ้อ <coughs> อ่ะตีเบาๆก็ตายเจ้านี่ <coughs> ชนะแล้ว <coughs> สามดาวอย่างสวยงาม เราต้องใช้พลังงานนี่ในการเล่นด้วยเหรอ โอ้ นั่นก็ดูเหนื่อยอยู่นะ โอ้เจ้านี่มันหอกอะไรเนี่ยมันดูล้ำสมัยกว่าของเรามากของเราไปแค่ไม้ดูของมันมีหินมีผลึกเพชรในการสร้างละ ตีสีเหลืองน่าจะตีติดครินะ อุ้ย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 โอเคชัดเลยครับเราสู้คนหอกไม่ค่อยได้ หรือเปล่านะหรือว่าผมไม่ได้กระโดดเข้าตัวมันเอง เย่ โอ้ อัปเกรดเลเวลแล้ว <coughs> น่าลองครับน่าลอง ดูซิว่าเราปลดล็อกอะไรได้บ้าง ไอเทมฟรีรับเลย ได้อะไรได้อะไรได้อะไรเอาอันไหนดีนะซ้ายขวาหน้าหลัง ผมเอาอันไหนดีเอาบนละกัน <coughs> มีดใหม่ดูเจ๋งกว่าเดิมระดับหายากนี่สถานะอะไร อันนี้ฟื้นฟู HP ใช่ไหมไม่ความเสียหายโจมตี critical กับอะไรความเร็วการเคลื่อนที่โอเคผมเอา ไป โอ้เราสามารถซื้อได้นะแต่ว่าตังค์เราไม่พอ ผมไม่ซื้อแล้วกันโอ้หีบม่วงน่าสนใจนะมีโอกาส ได้อะไรบ้างครับ โอเคต่อ ขอโทษเรื่องเสียงรบกวนนะครับ แอม <coughs> ยับอุ้ยมันพุ่งได้โอ้ยผมโอ้ยแค่นี้เหรอ โอ้มีดเราเจ๋งกว่ามันมากมันแค่มีดหิน แล้วเราเป็นมีดแบบ <coughs> ลงมน โอ้มีละอองน้ำแข็งด้วยเจ๋งมากเจ๋งมาก ผมไปดูตรงนี้ก่อนมันคืออะไร โอ้นี่ก็ login รายวันเหรอโอ้มีด้วยเจ๋งครับเกมนี้เจ๋ง ยิงแม่นคือการแทงใช่ไหม ผมจะเอานี่ก่อนละกัน damage น่าจะสำคัญ แต่ด่านนี้คือด่านพิเศษมันเล่นได้แค่ครั้งเดียว เอาเจ้านี่ก่อน โอ้ boost ผมไม่จำเป็นเราเก่งอยู่แล้ว แต่มันดูถึกกว่าเรามากครับเจ้าหมอนี่ <coughs> แต่ถึกกว่าข้าก็ไม่สนลุงหนวดไม่เคยสน แล้วก็ได้ perfect ไปแบบง่ายๆครับ มันง่ายมาก <coughs> โอ้เวล3แล้ว ผมก็สามารถ up skill ได้อีกแล้วนะสิ up skill ไหนดี โอ้โคลอสเซียมนี่คืออะไร โปรโมชั่นอีกแล้ว เดี๋ยวนะ คุณมีทองมากพอซื้อกล่องสมบัติแล้ว อย่าลืมซื้อใหม่ทุกครั้งเมื่อมีเหรียญพอ ไม่ละเราไม่ซื้อแล้วกัน <coughs> ไม่ ไม่ต้องเสนอโปรโมชั่นขนาดนั้นก็ได้ ปลดล็อก skill เรียบร้อย มาสู้กับเจ้านี่ดู มันจะเป็นไง <coughs> ไม่ boost ผมคิดว่าน่าจะเอา combo skill นี้ แล้วก็มาแทงแบบนี้นะครับ มันก็น่าจะได้ โอ้ มันพุ่งด้วย มันตีแรงกว่า <coughs> ผมต้องรีบใส่มันให้ตาย โอ้ HP ผมเหลือแค่7หลอด7 7โดนมาตีครั้งเดียวก็ตายอ่ะ <coughs> โอ้ น่ากลัวมากครับ น่ากลัวมาก แล้วหีบนี่เราจะได้อะไรเหรอ คุณต้องไปถึงเลเวล อ๋อ ผมไปโดนตรงนี้แน่เลย โอ้ ได้หมวกใหม่ทำอะไรได้ มีสถานะหอยทาก ลดความเร็วการเคลื่อนที่สินะ แล้วก็ได้ HP แถม 500 อ่ะ แล้วตัวนี้เป็นตัวอะไรไม่มีพลังบอกด้วย ออกอาก เจ้าตัวเล็กเกินกว่าจะเป็นนักสู้ได้ แมลงอะไร แมลงหวี่ตอมหน้า <coughs> แกไม่ควรจะเป็นเลยนะ สกปรกมาก ผมคิดว่ามันต้องหลบ skill มันหรือเปล่า อุ้ยกระโดด เออใช่จริงด้วย มันกระทืบเท้า แล้วดาบมันคือกระบองมันใหญ่มาก มันตีเราตายได้สบายเลยนะ แต่ทำไมมันตีเราไม่เข้าเลย <coughs> วับ อุ้ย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 ไอไอไอ <coughs> นิดเดียว นิดเดียว เย่3ดาว <coughs> ไม่มีใครสู้ลุงหนวดได้ โอ้ได้ skill เพิ่มผมจะ up อะไรดี มีความเสียหายเพิ่มบวกความเร็ว ก็แสดงว่าตัวนี้คือมัน โว้สำหรับคนที่ชอบตัวที่ตีมีความเร็วสูงแล้วก็ damage แรงก็น่าจะเหมาะกับสายนี้นะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างบาง โอ้ได้มีดปอกผลไม้อันใหม่ เออผมเรียกซะดีเลยมีดปอกผลไม้อะแล้วอันนี้มีดอะไร อันนี้มีด ผมจะเรียกมันว่ามีดอะไรดี ถ้าใครมีชื่อเก๋ๆให้มันก็คอมเมนต์บอกเลยนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอพอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์
กดติดตาม
และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป ผมก็
ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม เย้